ผลงาน ให้มันตันก็อยู่บ่ได้ ทั้งซ้อนทั้งสารพัด สบายดี สวัสดี สบายดียามเช้า มื้อนี้จดน้ำจดไฟ ยามเช้าๆ 8 โมงครึ่ง ฝนตกยามคืน เมื่อคืนก็ได้ เช้ามาก็แดดจ้าเลย จดน้ำจดไฟ สิได้เก็บเงินค่าเช่าห้องอีกแล้ว เอา ลงมือ มันสิฮ้อน ได้มาแล้วแถบหนึ่ง เหลือแถบนี้บัดนี้ โอ้ แดดแต่ฮ้อนละ 8 โมงครึ่ง 2210 โดนไล่ที่กันหมด ต้องรื้อบ้านกันหมดทุก ขายบ้าน ขายที่ ขายซ่อง พวกผู้ใดเป็นผู้ขายดอก ที่ของผู้ใดดอก ชาวบ้านพากันเดือดร้อนหมดเลย ต้องรื้อบ้านย้ายบ้านหนีกัน ย้ายรื้อไปแล้วสามสี่หลัง สี่หลัง ห้าหลัง ย้ายห้าหลัง รื้อห้าหลังแล้ว นี่กำลังรื้ออีก น้ำแล้ว จดไฟบัดนี้ ไฟไล่ลงไป มืดตึ๊บ เก็บไปแล้ว ขยะ จุดไฟ จุดไฟ ตัวที่ 1 466 แล้วไปสามชั้น ข้อดีคือตัวใหญ่ ตัวเลขมันใหญ่ ข้อเสียคือได้รอตัวเลข ตัวเลขแวบไปแวบมา ต้องได้รอตัวเลข ช้าย้อนได้รอตัวเลขบางทีอะ บางทีขึ้นช้า ดีแต่ว่าตัวเลขมันใหญ่ ตึกใหญ่แล้ว วันนี้เหลือแต่ตึกน้อย ตึกน้อยอีก 23 30 ห้อง โอ้ ตึกนี่ร้าวเยอะเลยนี่นะ สร้างได้ 4-5 ปี ร้าวขนาด ร้าวทุกมุม มุมหน้าต่างแฮ่งร้าวหลาย แผ่นดินไหวนั่นนะ หยุดก่อน แดดฮ้อนละ 10 โมงละ รอบหนึ่งแล้ว เงาแล้วน้อยหนึ่ง ตัวนี้บ่ทันได้ทา ฝั่งนี้เหลือน้อยเดียว มื้อวานบ่ได้ทารอบแรก ทางนั้นได้แล้ว นี่ได้รอบหนึ่ง เดี๋ยวทาซ้ำอีก สิได้อยู่อีกว่าจักสองรอบกว่าฮอดเที่ยงนี่นะ แล้ว แล้วบัดนี้ ห้ารอบ เงาแล้ว เลี่ยมแล้ว พอแล้ว บ่ายเห็นยกเข้าออฟฟิศ บ่ายบ่ได้มา สิไปตัดท่อให้เขา ให้เขายกกันเองนะ หากินข้าวกินน้ำบัดนี้เที่ยงแล้ว มันตัดไปที่หนึ่งแล้ว มันก็เลยตอน มันก็เลยต่อยาก ตัดทางไหนเนาะบัดนี้ ทางนั้นก็ยาก แคบ ตัดนี่อันว่า ได้มาส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งอยู่ในท่อยังบ่ทันออกเทื่อ มันตันอยู่ สายยางก็สั้นเด้บัดนี้ หาสายยางมาล้างอีก เศษอาหาร อีกานี่ก็โง่อีกแล้ว บ่รู้จักงานหลวงงานเขาทำงานในโทรไปทำงานนอก <coughs> ตัวที่สอง เสร็จไปตัวหนึ่งแล้ว อุดรูก่อน อุดรูก่อน อุดรูไปแล้วหน่อยหนึ่ง ผู้ใด 4800 ยังไม่ออก ปีหน้าพุ้น ปี 69 พุ้น ยังไม่เอาเลยนี่นะ ยังไม่เอา พี่ชัยรัตน์จะเอาแล้วเหรอ โอ้ จะรีบไปไหน ข้อยยังไม่รีบเลย ข้อยยังไม่รีบ ปี 69 นู่นเขาสินั่นน่ะ ข้อย 200 กว่างวดแล้วนี่ เขาให้ส่ง 180 งวดแล้วนี่มัน ของเจ้า 39 เหรอ ใช่เหรอ แล้วตอนนี้ล่ะ เฮ้ย 39 ถ้าเจ้าขาดส่งไม่ได้นะ เจ้าขาดส่งไม่ได้นะ 39 ตันอีกแล้วท่อ มันเปิดฝาไว้มั้ง ของตกลง โอ้ย ห้อยใส่นี่มันก็ขาดหมดเลย ตาย ตาย ท่อตัน ท่อตัน ว่าซั่นน่ะ มื้อหนึ่งแหย่ห้องหนึ่ง มื้อหนึ่งแหย่ห้องหนึ่ง มากันนี่ละมั้ง ไปลงก็อุดเข้าไปอุดอะ น้อยๆ นี่ละมั้ง เป็นหน่วยเขาเลาะอยู่หั่นบ่แม่นติ ลองแหย่เบิ่ง ลงบ่ลง เศษเล็กๆ น้อยๆ ก็เอาแหย่ลงไปมันก็ตันแล้ว ขึ้นมาอีกหนึ่งปุ้ม เอ้า ลงแล้วทีนี้ เริ่มลง ของเล็กๆ น้อยๆ เต็ม มันก็ตันแล้ว ดีแล้วที่มันลงง่าย ลงเลย มันบ่สะดวก ลงบ่ดี เศษเล็กๆ น้อยๆ นานวันไปก็สะสมไป มีซ้อนซ่อมอีกอันหนึ่งบัดนี้ เฮ้ย สิขึ้นบ่ซ้อนซ่อมบัดนี้นะ หลุด ซ้อนซ่อมคาอยู่ไหน มันสิออกบ่ ดีอยู่ บ่ได้ตัดงวดนี้ ลง ลงแล้วแต่บ่ได้ตัด ดีที่บ่ได้ตัด ซ้อนซ่อมอันหนึ่งบ่ออก ปล่อยไว้หั่นแหละ น้ำไหลดีแล้ว เมือบัดนี้ ไปเฮ็ดโต๊ะให้แม่ใหญ่เจ๊ โอ้ย สกปรกแล้วสูเอ้ย ไปเฮ็ดโต๊ะให้ใหญ่เจ๊ 4 โมงแลงก็สิได้มาซ่อมไฟให้เขาอีกสองห้อง 4 โมงแลง ซ่อมไฟสองห้อง ไฟบ่ติด 4 โมงแลงก่อน เอ้า สิได้ไปเปิดกล้องอยู่บุญสิริอีกบัดนี้ ใช้กล้องวงจรปิด ลูกของหายว่าซั่น กล่องพัสดุ เปลี่ยนไฟ 405 ไทยสิริบัดนี้ ไปเปิดกล้องจากบุญสิริมาแล้ว เปิดกล้องอยู่ 2 ชั่วโมง บ่ได้กินหยังจักคำ น้ำก็บ่ได้กินพอขวด รออยู่ 2 ชั่วโมง วันนี้สิไปเฮ็ดปลั๊กไฟ 405 มาเปลี่ยนไฟ 318 ก็บ่อยู่ สองรอบเลย รอบที่สองแล้ว เปลี่ยนให้ บ่อยู่ บ่อยู่ก็เมือ กลับบ้านเถอะ 5 โมงแล้ว คลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้ สวัสดีสบายดีสู่ผู้สู่คนเด้อ ขอบอกขอบใจที่เข้ามาติดตามมารับชม